เดินหน้าซ่าให้สุด เปิดโค้ก เครื่องแต่งกายชายหญิงและเครื่องหนังดัปเปอร์ แรงบันดาลใจดีๆ มีอยู่รอบตัว Vios Make it happen.
The Star Update แนะนำผลงานใหม่จากเหล่า The Star
Look like love พอเธอนั้นก็มาเป็นอันต้องมองต้องมอง Look like love ยิ่งมองไปนานๆยิ่งชอบยิ่งชอบยิ่งชอบ Look like love พอชอบไปนานๆยิ่งรักยิ่งรักยิ่งรัก Look like love ขยับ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 อยาก
บี้เดอะสตาร์กับ Concert ใหญ่ครั้งใหม่สุด love ใน Concert love ไม่กลัว กลัวไม่ love เก้า กรกฎาคมที่ Impact เมืองทองธานี ติดตามการจองบัตรเร็วๆนี้
จับตาดูดีๆครับเร็วๆนี้กับ Concert Love ไม่กลัวกลัวไม่
ครับ
love เก้า กรกฎาคมนี้ที่ Impact Arena เมืองทองธานีแห่งนี้
ใช่แล้วนะฮะ จะให้เปิดจะเปิดให้จองบัตรเร็วๆนี้แน่นอนติดตามรายละเอียดนะครับ
ครับผมกลับมาสู่ความมันกับ Concert ของเรากันดีกว่าท่านผู้ชมครับ
นี่คุณคุณคุณเหลือเวลาอีกไม่ถึง สิบ นาทีนะครับสำหรับการเปิดรับคะแนนโหวตจากคุณผู้ชมทั่วประเทศนะครับอีกไม่ถึงสิบนาทีนะ
มาร่วมกันตัดสินใจ ครับผมมาร่วมกันตัดสินใจว่าค่ำคืนนี้ใครจะได้เป็นเดอะสตาร์คนใหม่ของเมืองไทยนะครับเรามีเวลาโหวตอีกไม่ถึงสิบนาทีเท่านั้นครับ
ครับผมนะฮะแล้วก็ในระหว่างที่เรารอรับคะแนนโหวตจากคุณผู้ชมทั่วประเทศอยู่นะครับตอนนี้ได้เวลาของ Concert แล้ว
ใครอยากชม Concert ขอเสียงกึกก้องหน่อยเร็ว ดีใจ ดีใจจังเลยที่จะได้พูดคำนี้อีกและผมเชื่อว่าเมื่อผมพูดออกไปทุกคนจะส่งเสียงกรี๊ดลงมาดังๆแน่นอน ท่านผู้ชมครับ ขอเชิญพบกับ บ้านคนสุดท้ายจากเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาว
ฉันจะไม่ท้อ เพราะฉันคือคนร้องเพลง จะร้องไปตามที่ใจมันเลย ให้เพลงที่กูก้องไป ดาวที่เต็มฟ้า แต่ฟ้าก็ยัง ใหญ่ ก็เห็นยังมีที่ว่างมากมายที่คอยดาวดวง
และฉันจะไม่ยอมแพ้ฉันหนักหนาเพียงใดก็จะรับมัน
ใจถอยยังไงในเมื่อใจมันฝันก็ทำไปตามหัวใจ
เพื่อดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็น ดาวดวงนั้นและฝันคงไม่ไกล
คือดาวดวงนั้นต้องสู้จนสุดใจ จะเป็นดาวดวงหนึ่งบนฟ้าฟ้า
เพื่อดาวดวงนั้นและฉันต้องฝ่าฟัน เพื่อดาวดวงนั้นฉันจะทำให้เหนือกว่าเพื่อดาวดวงนั้นฉันยอมจะไขว่คว้า และจะทำให้โลกได้รับรู้ฉันจะเป็นดาว และจะทำให้โลกได้รับรู้ฉันจะเป็นดาว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คิดถึงพวกเราทั้ง แปด คนหรือเปล่า
คิดถึงไหม
อ่าคนไหนคิดถึงลองส่งเสียงมาสิ
อ่ะ ก็เป็นเวลาเกือบ สอง เดือนแล้วนะครับ ที่พวกเรา แปด คนไม่ได้มาพร้อมหน้าพร้อมตาเจอแฟนๆ แบบนี้ ขอเสียงกรี๊ดดังๆอีกครั้งหนึ่งครับ
ซึ่งก็ไม่รู้นะครับว่าเป็นเพราะอะไรที่ทำให้พวกเราทั้ง แปด คนได้มาเจอกัน ทั้งทั้งที่มาต่างทิศต่างทางครับ
แต่ตูมตามเชื่ออยู่อย่างหนึ่งครับ ว่าวันนี้ ตลอดตลอดเวลาเวลานะครับที่เราเนี่ยเดินทางมาถึงจุดตรงนี้ได้เนี่ยนะครับ ขอบคุณมากๆครับที่ทำให้พวกเราได้มายืนอยู่ตรงนี้ แล้วก็ผมเชื่อเสมอครับว่าทุกคนเนี่ยอยู่เป็นกำลังใจให้พวกเรามาตลอดใช่ไหมครับ
ใช่ไหมครับ ใช่หรือเปล่า
สัญญาได้ไหมอ่ะ สัญญาได้ไหม ว่าจะอยู่กับพวกเราตลอดไปเลย ตอบได้ไหมว่าได้ไหมคะ
ชั่วโมงนี้ ยังวิ่งตามความรัก ดูยากเย็นทั้งที่ไม่น่ายากแค่อยากรักใคร อยากมีใครสักคน
ชั่วโมงนี้ เธอก็เป็นอย่างฉัน เราสองคนมีอะไรคล้ายกัน ฉันฝากให้เธอ กลับไปลองคิดดู
เธอรอผู้ชายของเธอ ฉันเองก็รอผู้หญิงในฝัน
คนที่พร้อมจะหลับตา และพร้อมจะตื่นมาพร้อมกัน
อยากเป็นผู้ชายของเธอ ให้เธอได้เป็นผู้หญิงของฉัน
ตอบได้ไหมว่าได้ไหม ได้ไหมมาเปิดใจมารักกัน
พรุ่งนี้ จะได้มีความหมาย
จะได้มี ความหมาย มีเสียงเพลงดังอยู่ในหัวใจ
และมีเสียงเรา
มีเสียงเรา ผลัดกันบอกรักกัน
เอาสวัสดีอีกรอบหนึ่งครับ
สวัสดีค่ะ
เธอรอผู้ชายของเธอ ฉันเองก็รอผู้หญิงในฝัน
คนที่พร้อมจะหลับตา และพร้อมจะตื่นมาพร้อมกัน
อยากเป็นผู้ชายของเธอ ให้เธอได้เป็นผู้หญิงของฉัน
ตอบได้ไหมว่าได้ไหม ได้ไหมมาเปิดใจมารักกัน และพรุ่งนี้ จะได้มีความหมาย มีเสียงเพลงดังอยู่ในหัวใจ และมีเสียงเรา ผลัดกันบอกรักกัน ฉันและเธอ
ผลัดกันบอกรักกัน
บอกรัก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
นทครับ น้องนทลองสังเกตจากฝั่งนี้เลยนะฮะ นทลองจับจ้องไปที่สายตาทุกคู่ของทุกๆคนที่มานั่งอยู่ตรงนี้เลยครับ นทเห็นอะไรไหม
เห็นค่ะ
พี่รู้นะฮะว่า <laughs> พี่รู้นะครับว่าสายตาของทุกๆคนเนี่ย เขาบอกมาแล้วแหละ ว่าเขาจะอยู่ข้างๆเราตลอดไปจริงไหม
จริงไหม
อาเช็คอีกทีหนึ่งจริงไหมครับ
โอ้โห
เยี่ยมมากครับ
เป็นคำตอบที่อบอุ่นมากๆเลยค่ะ นทอยากจะขอบคุณแทนเพื่อนๆทั้งแปดคนเลยนะคะ ที่ทุกคนให้โอกาสพวกเราได้มายืนอยู่ที่จุดๆนี้ได้
ไม่ใช่แค่นั้นนะครับน้องนทพี่ว่ายังมีอีกอย่างหนึ่งที่มันเป็นสิ่งสำคัญมากๆสำหรับเราสองคนและก็เพื่อนๆอีกนะครับเพราะว่าครั้งนี้ เป็นโอกาสดีมากๆครับที่เราเนี่ย ได้มีเพลงที่เขาเขียนขึ้นมาโดยเฉพาะพวกเราเท่านั้นนะครับ
ใช่แล้ว
และก็ แต่ว่าเพลงของน้องนทเนี่ยเป็นเพลงเกี่ยวกับอะไรอะฮะ
นนจะบอกให้ค่ะ เพลงของนนนะคะ ก็มีเนื้อหาเกี่ยวกับคนคนนึงเนี่ยที่ชอบไปแอบรักคนอื่น แล้วก็เบื่อแล้วอะที่ต้องแอบรัก
อืม
อยากจะมีความรักกับเขาซะบ้า
ว้าวอ่าไหนใครจะมีความรักให้น้องนทบ้างครับ
ง
เห็นไหมพี่บอกแล้วเขารักนททุกคน
แล้วพี่ตูมตามล่ะคะ เพลงพี่ตูมตามเป็นยังไงบ้าง
อ๋อถ้าเพลงของพี่นะ เพลงของผมนะครับ บอกได้เลยว่าเป็นเพลงที่เกี่ยวกับความรักแน่นอนครับเพลงนี้ชื่อเพลงจินตนาการครับและก็ อยากจะให้ทุกคนรู้ครับว่า ผู้ชายคนหนึ่งนะครับเวลาจะถูกบอกเลิกเนี่ยเขาพยายามจะทำทุกสิ่งทุกอย่างครับให้กับผู้หญิงคนหนึ่งได้ต้องได้กลับมาอยากให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมครับอยากให้ผู้หญิงคนนั้นลองจินตนาการดูว่าถ้าเราไม่มีกันแล้วเนี่ย ชีวิตจะเป็นอย่างไรต่อไปครับ
งั้นเราไปฟังเพลงของพี่ตูมตามกันเลยค่ะ
ขอบคุณน้องๆครับ ลองจินตนาการทำให้ฉันนั้นหายไป ไม่ได้พบเธอไม่ได้ยินเสียงกัน แล้วเธอรู้สึกคิดถึงฉันบ้างหรือเปล่าส่วนฉันนั้นอยากให้เธอรู้ เป็นโอกาสดีนะครับทุกคนถ้าร้องได้ช่วยกันร้องนะฮะ มันเป็นเพียงความไม่เข้าใจ ให้เราได้เรียนรู้ และก็รักกันเช่นเดิมแต่ที่เธอเอ่ยคำว่าเลิกกันฉันว่าเป็นอารมณ์ของเธอ ไม่ใช่เธอจะหมดรักก่อนเรา จะห่างจะเหินกันฉันขอเวลา หนึ่งวันจะได้ไหมกลับไปคิดทบทวนอีกที แบบนี้สักหน่อยก่อนจะสาย ลองจินตนาการทำให้ฉันนั้นหายไป ไม่ได้พบเธอไม่ได้ยินเสียงกัน แล้วเธอรู้สึกคิดถึงฉันบ้างหรือเปล่าส่วนฉันนั้นอยากให้เธอรู้ ว่ จินตนาการทำให้เธอนั้นหายไป ฉันแทบไม่อยากมีลมหายใจไม่มีเธอ โลกของฉันมันว่างเปล่าแต่โลกที่เธอไม่มีฉัน มันเป็นอย่างไร ขอเชิญพบกับเพลงของน้องๆเลยครับ
เอารูปใส่ลงมือถือ พิมพ์ข้อความไม่ได้ส่ง กี่คนมาแล้วยังคง ฝันแค่ในใจ ต้องอยู่แบบคนแอบรักคนที่เขา มองข้ามเราไป คนไม่มีคู่ไปเดินอยู่มุมไหนกัน ใครบอกว่าเดียวมันก็มา ใครบอกว่าเดียวเราก็เจอ ไม่เคยมีใครแวะมาพูดคำว่ารัก อยากมีรักแบบไม่ต้องแอบรัก อยากมีรักแบบไม่ต้องแอบฝัน แค่อยากรักคนที่มีรักแล้วมาให้ฉัน นะ อยากมีรักแบบไม่ต้องแอบคิดนั่งสบตา บอกรักได้ในทุกคืนวัน รู้ไหมว่าคนอย่างฉันมันก็มีหัวใจ บาดาบาดิดา บาดาบาบาดาจาดิดาดาดาจาดิดาดิดาดาจา ขอบคุณค่ะ
โอ้โห ต้องนับว่าเป็นสองเพลงใหม่ที่เพราะมากเลยทีเดียวนะครับผมเพลงแรกในชีวิตของตูมตามจินตนาการและก็เพลงแรกในชีวิตของโน้ตก็คือ
ใช่แล้วนะฮะ ครับ
รักแบบไม่ต้องแอบรักจ้า
นี่สามารถดาวน์โหลดได้แล้วนะฮะที่ดอกจันหนึ่งสองสามห้าศูนย์ศูนย์เก้าและกดโทรออกนะจ๊ะ
ครับผม อัลบั้มเต็มก็วางแผงแล้วนะครับ ซื้อได้แล้ววันนี้ครับผม
ครับผมคุณคุณผู้ชมครับตอนนี้สี่ทุ่มสามสิบสองนาทีนะฮะนั่นหมายความว่าเราปิดรับคะแนนโหวตจากคุณผู้ชมแล้วนะฮะตอนนี้เราก็ทำการรวบรวมคะแนนอยู่
กี่โมงแล้ว
และเดี๋ยวอีกสักครู่เราก็จะได้รู้ว่าใครจะเป็นเดอะสตาร์คนที่เจ็ดของเมืองไทย
มาก่อนจะถึงตอนนั้นครับ ช่วงหน้าเรามามันกันต่อกับ Concert จาก The Star ค้นฟ้าคว้าดาว